ก็สงกรานต์ก็อยากจะพูดถึงเรื่องการพักผ่อนนะครับตอนนี้กล้องใช้มุมใหม่แล้ว ครับเออผมอยากจะให้เราดูห้าเล่มของโมเสสนะครับห้าเล่มของโมเสสเนี่ยเพราะว่า เมื่อเมื่อโมเสสได้เขียนเอ่อห้าเล่มของโมเสสเนี่ยเขาเขียนเพื่อที่จะหนุนใจกลุ่มคนที่เคยเป็นทาสนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่พระเจ้าได้นำเขาออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ ทาสเนี่ยเคยพักผ่อนไหมเอ่ย หรือได้พักไหม ไม่ได้นะครับทาสเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำงานหนักมากเขาทำงานเพื่อตัวเขาเองหรือเปล่าก็ไม่ใช่ทำงานเพื่อเจ้านายแล้วก็ไม่ได้พักเลยนะครับเอ่อ หนังสือที่โมโมเสสเขียนห้าเล่มแรกนะครับปฐมกาลถึงเอ่อ เฉลยธรรมบัญญัติเนี่ยก็ก็เพื่อจะช่วยหนุนใจนะครับให้เสริมสร้างชีวิตคนกลุ่มนี้กลุ่มคนที่เคยเป็นทาสมาก่อนนะครับ กลุ่มคนที่เคยเป็นทาสมาก่อนเขาทำงานหนักยังไงบ้างเดี๋ยวจะเริ่มต้นโดยการฉายวิดีโอให้ดูนะครับเสียงโอเคเนาะ อ่า โอเคเนาะ เออนะครับก็ คลิปสั้นๆนะครับให้ให้พอจะได้รู้สึกได้ว่าพอเป็นทาสเนี่ยมันมันเหนื่อยมันหนักขนาดไหนนะครับจะเห็นว่าเออเขาก็ต้องทำงานหนักมากไม่ทำก็ถูกนายทหารอียิปต์เฆี่ยนตีอย่างเงี้ยประเทศอียิปต์ก็อยากจะสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่โตมากมายก็ใช้แรงงานของชาวอิสราเอลเขาก็ทำงานหนักมากๆเออเขาต้องทำงานหนักมากๆเนี่ยประการแรกก็คือว่าทำตามคำสั่งของหัวหน้าทาสในอียิปต์นะครับ อันที่สองอันที่สองนะครับผมมีข้อพระคัมภีร์จากกันดารวิถีมาให้ดูนะครับเมื่อ เมื่อโมเสสพาเขาเดินไปในทะเลทรายเนี่ยแล้วเขาไม่มีอะไรกินเขาบอกว่าเราระลึกถึงปลาที่เราเคยกินในอียิปต์โดยไม่ต้องซื้อทั้งแตงกวาแตงโมต้นกระเทียมหอมใหญ่หัวกระเทียมคือขณะที่เขาเดินไปในทะเลทรายเนี่ยแล้วก็เขาไม่มีอะไรกินเขาบอกว่าเขานึกถึงอาหารในอียิปต์ เมื่อเมื่อเราดูข้อพระคัมภีร์นี้เนี่ยจะเห็นว่านอกจากเขาเออจะต้องทำงานหนักแล้ว เขาก็ต้องไปหาอาหารกินเองด้วยเขาบอกว่าเขาเขานึกถึงปลาที่กินโดยไม่ต้องซื้อก็ก็ดูเหมือนกับว่าเขาต้องไปจับปลากินเองในในแม่น้ำไนล์ด้วยนะครับคือเขาต้องทำงานหนักสองอย่างทำงานหนักเพื่อให้เอ่อ เพื่อรับใช้อียิปต์แค่เดียวกันพอเลิกงานก็ต้องไปหาอาหารเนี่ยมากินเองอีก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขา เขาเผชิญก็คือว่าต้องทำงานหนักมากมากมากเพื่อความอยู่รอดเนาะไม่ไม่ได้ทำงานหนักมากเพื่อจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่ทำงานหนักมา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 กเพื่อความอยู่รอดถ้าไม่ทำงานหนัก ในตอนก่อสร้างก็ถูกเฆี่ยนตีก็เจ็บตาย งานเสร็จก็ต้องไปจับปลาไปหุงหาอาหารกินเอง คิดว่าอียิปต์คงไม่ได้อาหารไม่ได้ให้อาหารมากมายเขาคงต้องไปหาอาหาร ในธรรมชาติกินเองส่วนตัวด้วยดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องทำงานหนักหนักมากๆเพื่อจะอยู่รอดนะครับ พระเจ้าก็อยากจะปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสจากการทำงานหนักมากมากมากเพียงเพื่อจะอยู่รอดเนี่ยพระเจ้าอยากจะพาเขาไปยังดินแดนพระสัญญาดินแดนพระสัญญาเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ เราดูรูปนี้นะครับซึ่งก็เป็นรูปที่เขียนมาจากที่พระคัมภีร์เขียนเอ่อพวกองุ่นผลไม้เนี่ยก็ก็ใช้ พวงเดียวนะครับพวกองุ่นพวกผลไม้พวงเดียวก็ใช้ไม้เนี่ยหามกันเลยดังนั้นก็ก็ดินดีมากเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มากพระเจ้าอยากจะปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสจากการที่ทำงานหนักมากๆมากๆให้นายเพียงเพื่อจะอยู่รอดไปยังดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ที่พระเจ้าจะดูแล เอ่อเป็นดินแดนที่พระเจ้าจะดูแลเขานะครับถ้าเกิดเราเราเปรียบเทียบ การเป็นทาสในดินแดนพระสัญญา เมื่อเขาอยู่ในอียิปต์เป็นทาสเนี่ยเขาทำงานหนักมากมาก พระเจ้าอยากจะปลดปล่อยเขาจากอียิปต์ไปสู่ดินแดนพระสัญญาซึ่งเป็นดินแดนที่เขาควรจะทำงานพอดีไม่หนักเกินไปคือทำงานเต็มที่แต่ไม่หนักเกิน ในอียิปต์เขาทำงานหนักมากมากมากเพื่อใครเอ่ยเพื่อตัวเองหรือเปล่า ไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่ว่าในดินแดนพระสัญญาเนี่ยเขาทำงานพอดีเพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัว ในอียิปต์เขาทำงานหนักมากมากมากเนี่ยเพื่อจะแค่มีชีวิตรอดในดินแดนพระสัญญาเขาทำงานเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ในอียิปต์เขาทำงาน เอ่อหนักมากไม่มีเวลาพักผ่อนในดินแดนพระสัญญา พระเจ้าอยากจะเห็นเขามีการพักผ่อนที่เหมาะสม ผมก็เห็นว่ามีมีสี่ด้านที่ที่ตรงกันข้ามนะครับที่ที่เกิดขึ้นกับเขาในอียิปต์แล้วพระเจ้าอยากจะปลดปล่อยเขานำไปสู่ดินแดนพระสัญญาประการแรกอียิปต์ทำงานหนักเกินความจำเป็นโหดมากๆดินแดนพระสัญญาหนักพอดี อันที่สองในอียิปต์ทำงานเพื่อให้คนอื่นรับใช้คนอื่นดินแดนพระสัญญาเพื่อตัวเองและครอบครัว อันที่สามในอียิปต์ทำงานเพียงเพื่อจะอยู่รอดในดินแดนพระสัญญาทำงานเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็อันที่สี่ในอียิปต์ เอ่อไม่มีการพักผ่อน ในดินแดนพระสัญญาเขาจะมีการพักผ่อนที่เหมาะสม ดังนั้นด้วยสี่ประการนี้พระเจ้าจึงอยากจะปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสในอียิปต์ไปสู่ดินแดนพระสัญญา แล้วพระเจ้าก็สัญญาว่าเมื่อเขามาถึงดินแดนพระสัญญาเนี่ย พระเจ้าจะดูแลเขาด้วยถ้าเขาเดินในทางของพระเจ้าพระเจ้าก็จะดูแล แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเมื่อพระเจ้าปลดปล่อยเขาออกมาจากอียิปต์นะครับ เพราะว่าในอียิปต์เนี่ยเขาก็ทำงานหนักมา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 กดังนั้นไอแนวคิดหนึ่งเนี่ยคือเรื่องการพักผ่อนเนี่ยมันคงจะไม่อยู่ในความคิดมันคงจะไม่อยู่ในจินตนาการ มันคงเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเขา ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าจะต้องสอนคนกลุ่มนี้เนี่ยผ่านห้าเล่มของโมเสสพระเจ้าต้องสอนเขาเรื่องการพักผ่อนนะครับและผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะสอนเราในวันนี้ด้วยเรื่องการพักผ่อน ดูข้อพระคัมภีร์กันนะครับ ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสิบหก พระเจ้าได้สร้างดวงสว่างใหญ่สองดวงให้ดวงสว่างที่ใหญ่กว่านั้นครองกลางวันและให้ดวงที่เล็กกว่าครองกลางคืนพระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วยเช่นกัน พระเจ้าสร้างกลางวันและกลางคืนทำไมพระเจ้าไม่สร้างดวงอาทิตย์สองดวงเลยให้หมุนไปทีไรโลกเราแบบทุกแต่ละซีกก็เจอดวงอาทิตย์เพราะว่าพระเจ้าอยากจะให้เรา พักผ่อนใช่ไหมพระเจ้าสร้างมนุษย์มาให้พักผ่อนตอนกลางคืนให้นอนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ที่คนที่เป็นทาสเนี่ยเขาจะเรียนรู้เรื่องการพักผ่อนคือมันมีกลางวันแล้วก็กลางคืน ประเด็นที่สองนะครับที่เขาจะเรียนรู้อีกเรื่องการพักผ่อน ปฐมกาลบทที่สองในวันที่เจ็ดพระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างมาแล้วนั้นในวันที่เจ็ดพระองค์ทรงพักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ วันที่เจ็ดใครพักเอ่ยพระเจ้าพักถ้าพระเจ้าที่ปล่อยเขาออกจากการเป็นทาสเนี่ยพระองค์ก็พักเขาซึ่งถูกพระเจ้าปลดปล่อยมาก็ควรที่จะ พักก็ควรที่จะเรียนรู้ที่จะพักด้วยนะครับ จะเห็นว่าพระเจ้าทำงานหกวันแล้วก็พักหนึ่งวัน คนที่เคยเป็นทาสในอียิปต์เขาก็รู้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะทำงานมานะแต่ก็ควรจะมีเวลาที่พักอยู่ดี บทที่สองข้อสามพระองค์ทรงอวยพระพรวันที่เจ็ดและทรงตั้งวันนี้ไว้เป็นวันบริสุทธิ์ในวันนั้นพระองค์ได้ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้างไว้แล้วนั้นผมอ่านตรงนี้แล้วก็รู้สึก อะไรดีขำๆหน่อยพระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้าง เนรมิตสร้างนี่เหนื่อยไหมเนี่ย ไม่เหนื่อยพระเจ้าบอกว่าโลกจงเกิดโลกก็เกิด พระเจ้าไม่ได้เหนื่อยแต่พระองค์ยังพัก พระเจ้าไม่ได้พักเพราะว่าพระเจ้าเหนื่อยใช่ไหมพระเจ้าพักเพราะว่าพระเจ้าอยากจะทำตัวของพระองค์ให้เป็นตัวอย่างกับคนที่พระองค์ได้สร้าง โมเสสก็เขียนเรื่องนี้ให้คนเป็นทาสอ่านพระเจ้าเนรมิตพระเจ้าก็ไม่เหนื่อยแต่พระองค์ยังพักเลยเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนที่เคยเป็นทาสซึ่งไม่เคยพักว่าต่อไปนี้เนี่ยการพักผ่อนเนี่ยมันต้องเป็นส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งในชีวิตเขานะครับ แล้วการพักผ่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ น่าอายเป็นเรื่องที่เอ่อไม่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอ่ย พระเจ้าบอกว่า ทรงตั้งวันนี้ไว้เป็นวัน บริสุทธิ์แสดงว่าการพักผ่อนเนี่ยพระเจ้าถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีมากๆนะครับที่ดีมากๆ พอมาถึงหนังสืออพยพ อพยพนะครับบทที่ยี่สิบ พระเจ้าก็สั่งเขาอีกจงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์จงทำการงานทั้งสิ้นของเจ้าหกวันแต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นสะบาโตของพระเจ้า วันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันพักผ่อนเนี่ยพระเจ้าถือว่าเป็นวันของใครเอ่ย ของพระเจ้าเป็นวันของพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาของวันที่เจ็ดเนี่ยอย่างที่เขาชอบเขาต้องใช้เวลาวันที่เจ็ดเนี่ยอย่างที่พระเจ้าต้องการ แต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นสะบาโตของพระเจ้าในวันนั้นอย่ากระทำการงานใดๆไม่ว่าเจ้าเองหรือบุตรชายบุตรสาวของเจ้าหรือทาสทาสีของเจ้าหรือสัตว์ใช้งานของเจ้าหรือแขกที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้าพระเจ้าบอกว่าวันที่เจ็ดเป็นวันของพระเจ้า พระเจ้ามีคำสั่งว่าเขาต้องห้ามทำงานเขาต้องพักผ่อน ดังนั้นพอมาถึงเรื่องการพักผ่อนเนี่ยเป็นคำแนะนำของพระเจ้าหรือเป็นคำสั่งเอ่ย เป็นคำสั่งที่พระเจ้าสั่งว่าต้องพักนะครับเป็นวันพระเจ้าถือว่าวันที่พักเนี่ยเป็นวันของใครของพระเจ้าแล้วก็ห้ามทำงานห้ามทำงานนะครับ เราคิดว่าคนยิวซึ่งเป็นทาสมา หลายปีทำงานอย่างหนักเพื่อจะอยู่รอดจะเชื่อฟังพระเจ้าไหมถ้าพระเจ้าให้พัก เราคิดว่าเขาจะเชื่อฟังแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่เชื่อฟังนะครับเดี๋ยวมาดูข้อพระคัมภีร์กันต่อไปนะครับ อันนี้ผมสรุปมาจากอพยพบทที่สิบหกนะครับเป็นเรื่องของมานา เอ่อ มานาเนี่ย พระเจ้าก็ขณะที่เขาอยู่ในทะเลทรายแต่ละวันพระเจ้าก็ให้มานานะครับลงมามานาก็ลงมาตอนเช้านะครับเป็นอะไรที่ขาวๆเขาก็ไปเก็บกินก็คงคล้ายๆป๊อปคอร์นละมั้งมันก็ขาวๆนะครับไปเก็บกินมันก็มีคุณค่าทางอาหารเขาก็ไปเก็บกินทุกเช้า แต่มานาเนี่ยมันเหมือนกะทิคือว่าวันเดียวอยู่ได้พรุ่งนี้ บูดนะครับมานาก็เหมือนกะทิบ้านเราอากาศร้อนๆเนี่ยวันนี้อยู่ได้พรุ่งนี้บูดที่เราขายข้าวเหนียวมะม่วงรู้ดีกะทิวันนี้พรุ่งนี้ก็บูดนะครับมานาเหมือนกะทิคืออยู่ได้แค่วันเดียวพรุ่งนี้ก็บูดอยู่ในอากาศร้อนๆอย่างทะเลทรายเนี่ยวันเดียวพรุ่งนี้บูด เออ พระพระคัมภีร์บอกว่าบางคนเก็บส่วนหนึ่งไว้จนถึงรุ่งเช้าอาหารนั้นก็เน่าเป็นหนอนและบูดเหม็น คือพระเจ้าก็บอกว่าอย่าเก็บมานาข้ามวันเพราะว่ามันจะบูดบางคนก็ไม่เชื่อฟังเขาเก็บไว้เช้าวันต่อมาก็บูดกินไม่ได้นะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับพระคัมภีร์บอกว่าจงเก็บหกวันนะครับจงเก็บหกวันจงเก็บไว้หกวัน แต่ในวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันสบาโตจะไม่มีเลยพระเจ้าบอกว่ามานาจะตกหกวันนะ วันที่เจ็ดจะตกไหมไม่ตกพระเจ้าอยากจะให้เขาไม่ต้องทำงานก็ไม่ให้มานาตก อยู่มาเมื่อถึงวันที่หกเขาเก็บอาหารสองเท่าตามโมเสสสั่งโมเสสก็เลยบอกว่าเพราะวันที่เจ็ดต้องพักวันที่หกก็ไปเก็บสองเท่าพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องทำงานแต่ก็มีกิน เมื่อเขาเก็บไว้จนถึงวันรุ่งขึ้นอาหารนั้นก็มิได้บูดเหม็นเป็นหนอนเลยจะเห็นว่ามานาโดยธรรมชาติเหมือนกะทิคืออีกวันหนึ่งเน่าเหม็นบูดแต่ว่าพระเจ้าทำให้มานาของวันที่เจ็ดเนี่ยซึ่งเก็บจากวันที่หกเนี่ยไม่บูดเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องทำงานในวันที่เจ็ดแสดงว่าใครเอ่ยที่เชียร์เขามากเลยให้หยุดงานในวันที่เจ็ด พระเจ้าพระเจ้าเชียร์ว่าวันที่เจ็ดอย่าไปทำงานพระเจ้าทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้พัก มานาก็ไม่ตกแถมวันที่หกที่เก็บไว้ก็ไม่บูดพระเจ้าให้ความสำคัญกับการพักของพวกเขามากๆนะครับ แต่ว่าอิสราเอลก็ไม่เคยเชื่อฟังอยู่มาเมื่อวันที่เจ็ดบางคนออกไปเก็บแต่ไม่พบก็ไม่พบเพราะว่าไม่ตกนะครับพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าพวกเจ้าจะขัดขืนบัญญัติของเรานานสักเท่าไหร่ เขาก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าสักเรื่องแม้แต่บอกว่าให้พักผ่อนเขาก็ยังไม่เชื่อพระเจ้าเลยนะครับ ผมยกข้อพระคัมภีร์เหล่านี้มานะครับก็เพื่อที่จะบอกเราว่า เหมือนที่พระเจ้าปลดปล่อยคนที่เป็นทาสจากอียิปต์เนี่ยออกจากงานที่หนักแทบตายเพียงเพื่อจะอยู่รอดเนี่ย เพื่อเขาจะทำงานอย่างเหมาะสมมีเวลาพักผ่อนแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีพระเจ้าทำอย่างนั้นกับทาสในอียิปต์พระเจ้าก็อยากจะทำกับเราอย่างนี้ด้วย เอ่อพระเจ้าอยากจะปลดปล่อยเราเนี่ยออกจากการทำงานหนักมากๆเพียงเพื่อจะอยู่รอด ออกมาจากสิ่งนั้น มาสู่ แผนการที่ดีของพระเจ้าที่พระเจ้ามีให้เราซึ่งเป็นแผนการที่เราเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีการทำงานและการพักผ่อนที่เหมาะสม มีพระเจ้าคอยดูแล พระเจ้าก็อยากจะปลดปล่อยเรานะครับ จากการทำงานที่ที่หนักมากๆเพียงเพื่อจะอยู่รอดมาสู่ชีวิตเเหมือนกับชีวิตที่พระเจ้าให้กับคนอิสราเอลในดินแดนพระสัญญาสมัยก่อนคือมีการทำงานที่ที่เหมาะสมการพักผ่อนที่เหมาะสมพระเจ้าดูแลนะครับแล้วเราก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี สไลด์ต่อไปสิ่งที่ผมอยากจะโชว์นะครับก็คือพระเจ้าเนี่ยมีมุมมองเรื่องการทำงานและการพักผ่อนยังไงนะครับมุมมองของพระเจ้าเรื่องการทำงานและการพักผ่อนประการแรกเลย พระเจ้าดูแลชีวิตเรานะครับความจริงประการแรกข้อที่หนึ่งพระเจ้าดูแลชีวิตเรา คนที่ดูแลชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่บริษัทของเราไม่ใช่ลูกค้าของเรานะครับเอ่อแต่ว่าเป็นพระเจ้าหลายครั้งเนี่ยเรามีความกังวลที่จะพักผ่อนเพราะเราเพราะเราคิดว่าคนที่ดูแลเราเนี่ยคนที่ให้เงินเราเพื่อเราจะมีเงินไปซื้อข้าวดูแลตัวเองเนี่ย เป็นเจ้านายเป็นบริษัทเป็นลูกค้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ดูแลชีวิตเรา ความจริงประการที่สองพระเจ้าให้งานเราทำนะครับงานที่เรามีพระเจ้าให้งานเราทำเพื่อรับใช้พระองค์และเพื่อการเติบโตของเราเราทุกคนก็มีงานเนาะ มีงานมีมีการมีงานนะครับจะเป็นลูกจ้างหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็มีการมีงานทำบางคนก็เรียนอยู่ดังนั้นเนี่ยเราจะเรียนหรือว่าการงานที่เราทำจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ให้กับเราด้วยสองจุดประสงค์ อันที่หนึ่งคือเพื่อรับใช้พระเจ้าเมื่อเราทำงานของเราเนี่ยพระเจ้าถือว่าเป็นการรับใช้พระเจ้า เมื่อเราทำงานที่เราทำอยู่ในงานที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นการให้สิ่งที่ดีกับคนอื่นอย่างยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกค้าพระเจ้าถือว่าเรากำลังรับใช้พระเจ้า ครับพระเจ้าถือว่าเรากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ แล้วก็งานที่พระเจ้าให้เราทำเนี่ยก็เพื่อการเติบโตของเราพระเจ้าอยากจะให้ งานที่เราทำเนี่ยทำให้เรามีจิตใจที่เหมือนพระเยซูมากขึ้น เพื่อที่เราจะพัฒนาความสามารถ แล้วก็งานที่เราทำซึ่งพระเจ้าให้เนี่ยก็ยังให้สิ่งต่างๆ ที่พระเจ้าเป็นเจ้าของเนี่ยให้เราดูแลด้วยไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าพอเราทำงานเราก็มีเงินใช่ไหมเราก็มีทรัพย์สินมากขึ้นเราก็มีตำแหน่งที่มากขึ้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าเป็นเจ้าของแต่พระเจ้าเนี่ยให้เราดูแลดังนั้นเมื่อเราทำงานเรามีตำแหน่งที่มากขึ้นงานที่เราทำเนี่ยให้ทรัพย์สินที่มากขึ้นแก่เรา ทุกอย่างในโลกก็เป็นของพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ให้เราดูแลสิ่งนี้มากขึ้นมันเป็นการเติบโตของเราพระเจ้าอยากเห็นเราเติบโต ดังนั้นเนี่ยความจริงประการที่สองก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยให้งานเราทำเพื่อเราจะรับใช้พระองค์และเพื่อการเติบโตของเรา ด้วยสองเหตุผลนี้นะครับสรุปเป็นข้อที่สามก็คือว่าดังนั้นเนี่ยเรา ทำงานเต็มที่และเราก็พักอย่างเหมาะสมเนาะเราก็ทำงานเต็มที่แล้วเราก็พักอย่างเหมาะสม ถ้าเราทำงานหนักเกินไป มันสะท้อนว่าเราเนี่ยมีมุมมองที่ผิดนะครับถ้าเราทำงานหนักเกินไปประการแรกเรามองว่าเราเองเป็นผู้ดูแลชีวิตเราเราคิดว่าเจ้านายเป็นผู้ดูแลชีวิตเราเราคิดว่าบริษัทเป็นผู้ดูแลชีวิตเราเราคิดว่าลูกค้าเป็นผู้ดูแลชีวิตเรา เรามีมุมมองที่ผิดมุมมองที่ผิดต่อให้เราเนี่ยทำงานหนักจนเกินไปนะครับเพราะเราคิดว่าถ้าเราไม่ทำบริษัทจะไม่จ่ายเงินเดือนเราถ้าเราไม่ทำหนักเกินเจ้านายจะไม่จ่ายเราถ้าเราไม่ทำหนักเกินลูกค้าจะไม่มาจ่ายเงินให้เรา เราคิดว่าเขาเหล่านี้เป็นผู้ดูแลเราไม่ใช่พระเจ้า ถ้าเราทำงานหนักเกิน เราไม่ได้มองว่างานที่เราทำเนี่ยเป็นการรับใช้พระเจ้าแล้ว แต่ว่าเรากำลังรับใช้ตัวเองเพราะเราอยากจะมีเงินเยอะมากๆเพราะเราอยากจะมีตำแหน่งที่ดีขึ้นดีขึ้นมากๆเพราะเราอยากจะได้เหรียญได้เกียรติยศจากบริษัทอะไรอย่างนั้น เออถ้าเราทำงานหนักเกินมันแสดงว่า เราเนี่ยทำงานเพื่อรับใช้ตัวเองเราไม่ได้มองว่าเรากำลังทำงานเพื่อรับใช้พระเจ้าแล้วนะครับ ถ้าเราทำงานหนักเกินเนี่ยมีผลเสียมากมาย มีงานวิจัยนะครับบอกว่าคนเราเนี่ยทำบาปเมื่อเหนื่อย เราเหนื่อยเพราะเราทำงานหนักเกินถูกไหมเราหงุดหงิดเมื่อเราทำงานหนักเกินแล้วเราก็ไปด่าใคร ก็มาด่าคนรอบตัวใช่ไหมดังนั้นเนี่ยไอการกระทำที่มันไม่มันไม่เหมาะสมกับคนรอบข้างซึ่งเป็นความบาปเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเราเหนื่อยเกินไปดังนั้นเมื่อเราเหนื่อยเกินไปเพราะเราทำงานหนักเกินพักผ่อนไม่พอเราก็มีแนวโน้มที่จะทำบาปพระเจ้าอยากจะให้เราพักผ่อน เมื่อเราทำงานหนักเกิน เราไม่ได้ดูแลวิหารของพระเจ้าวิหารของพระเจ้าคืออะไรเอ่ยคือร่างกายของเรา เมื่อเราทำงานหนักเกินเชื่อหรือไม่ความเชื่อจะน้อยลงเพราะว่าความเชื่อเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับจิตใจเมื่อเราทำงานหนักเกินร่างกายจิตใจอ่อนแอความเชื่อก็น้อยลง เราก็มีความกังวลมากขึ้น เมื่อเราทำงานหนักมากขึ้นใช่ไหมเราไม่ดูแลวิหารเราทำบาปความเชื่อเราน้อยพระเจ้าจะอวยพรเราไหมเอ่ย คำตอบก็คือไม่อวยพรนะครับ เมื่อเราพักผ่อนอย่างเหมาะสมการพักผ่อนเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นการที่เราทำตามพระคำเราพักผ่อนเพราะว่าเราวางใจในพระเจ้าถูกไหมเรากล้าพักผ่อนเพราะว่าเราวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ดูแลชีวิตเราเมื่อเราพักผ่อนเราก็ดูแลวิหารของพระเจ้าเมื่อเราพักผ่อนร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาพดีความเชื่อก็เข้มแข็งความเชื่อก็เข้มแข็งนะครับ คนในสังคมก็มักจะมองว่าต้องทำงานหนักยิ่งทำงานหนักยิ่งดีนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้สอนคนอิสราเอลที่เป็นทาสซึ่งพระเจ้าไถ่เขาออกมาเช่นนั้นพระเจ้าบอกว่าให้เขาทำงานหกวันแล้วก็พักสักหนึ่งวันนะครับ การพักผ่อนคืออะไรเอ่ยผมก็สรุปอย่างนี้นะครับการพักผ่อนคือนำตัวเราเนี่ยออกไปจากหน้าที่การงานเนาะอะไรที่เราทำอยู่ที่อะไรเป็นหน้าที่การงานของเราเนี่ยก็นำตัวนำใจของเราออกไปจากสิ่งนั้นซะทำอะไรที่มันสนุกแต่ไม่บาปครับทำอะไรที่มันสนุกแต่ว่าไม่บาป ก็ก็ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เออถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยถ้ารู้สึกว่าเราเหนื่อยผมก็เห็นว่าถ้าเราเหนื่อยเนาะมันเกิดจากสองอย่าง อันที่หนึ่งเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนอย่างที่พระเจ้าให้ความสำคัญอันที่หนึ่งคือเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนเท่าที่พระเจ้าให้อันที่สองเนี่ยเราไม่ได้พยายามวางแผน เอ่อเรื่องการพักผ่อนหมายถึงว่าตารางเวลาของเราเนี่ยเราพยายามไม่ได้เราไม่ได้จัดการพักผ่อนเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในตารางได้อย่างดี คือประการที่หนึ่งเราไม่ได้ให้ความสำคัญอันที่สองเราไม่ได้มีการวางแผนการเรื่องการพักผ่อนที่ดีนะครับ ผมก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับในช่วงสงกรานต์นี้เนาะก็ถ้ารู้สึกเหนื่อยมากก็ ก็หวังว่าเราจะมีเวลาพักผ่อนที่ดีนะครับแล้วก็ก็หนุนใจพี่น้องด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ช่วงสงกรานต์นะครับแต่ว่าหลังสงกรานต์แล้วก็ต่อต่อไป ผมก็ อยากจะหนุนใจพี่น้องให้พี่น้องเนี่ยให้ความสำคัญกับการพักผ่อนเท่าที่พระเจ้าให้ความสำคัญ ถ้าเราเหนื่อยเกินแสดงว่าพระเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับการพักผ่อนของเราเนี่ยมากกว่าตัวเราเองนะครับแล้วก็ก็ให้เราวางแผนที่จะ จัดการพักผ่อนเนี่ยใส่เข้าไปใน ตารางเวลาให้ได้นะครับ การพักผ่อนเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่บริสุทธิ์ เป็นเรื่องที่พระเจ้าสั่งให้เราทำเอ่อ เป็นเรื่องที่เราต้องวางใจในพระเจ้าถึงจะทำได้นะครับ โอเคครับก็อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ รู้ว่าการพักผ่อนเนี่ยสำคัญกับชีวิตเราแล้วพระองค์ก็สอนเราในเรื่องนี้ด้วยขอพระเจ้าทรงทำงานในใจของเรา ให้เราให้ความสำคัญกับการพักผ่อนของเราเท่าที่พระองค์ให้ความสำคัญและขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้เราปฏิบัติเรื่องนี้ได้จริงๆให้เราสามารถพักผ่อนได้จริง พวกเราทุกคนก็รู้ว่าในสังคมสมัยนี้การพักผ่อนก็เป็นสิ่งที่ที่ยากมากๆแต่ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีความเชื่อในพระองค์มีความวางใจในพระองค์อย่างเพียงพอที่เราจะเชื่อฟังพระองค์ในเรื่องการพักผ่อนได้ และขอพระเจ้าทรง อวยพรเราให้เราได้เห็นพระพรที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเมื่อเราได้ เชื่อฟังพระองค์ในเรื่องการพักผ่อนจริงๆขอฝากทุกคนไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน